พ่อแม่บางคนจะบอกว่าใช้ไม่ได้เพราะว่าเด็กแต่ละบ้านไม่เหมือนกันไม่ใช่ว่าเด็กแต่ละบ้านไม่เหมือนกันแต่พ่อแม่แต่ละบ้านมีอัตตาที่ไม่เหมือนกันเพราะเด็กแต่ละบ้านไม่มีไม่เหมือนกันเด็กแต่ละบ้านมาจากสัญชาตญาณและอารมณ์เหมือนกันลูกมีสมองสองก้อนนี้เด็กเขามีกันทุกคนเขาทำด้วยอัตโนมัติของเขาแต่พ่อแม่ต่างหากที่มีตรรกะที่ไม่เหมือนกันดังนั้นที่คำพูดที่ว่าเด็กแต่ละบ้านไม่เหมือนกันไม่ใช่พ่อแม่ไม่เหมือนกันต่างหากพ่อแม่แต่ละบ้านมีความคิดมีความเชื่อมีปมของตัวเองมาไม่เหมือนกันพ่อแม่ของคุณปู่ย่าตายายของคุณหล่อหลอมปมเหล่านั้นให้กับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วคุณก็มีปมมันนั้นอยู่ในจิตใต้สำนึกสมองจิตใต้สำนึกสัญชาตญาณมันทำงานอยู่คุณก็ใช้ชีวิตตามจิตใต้สำนึกของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวแล้วคุณก็ไปเลี้ยงลูกในแบบที่คุณคิดว่าคุณดู YouTube มาคุณก็ลองทำดูแต่ปรากฏว่าลูกไม่สนองแบบที่คุณอยากให้เป็นเหมือนใน YouTube คุณก็เลยบอกว่าลูกแต่ละบ้านไม่เหมือนกันไม่ใช่เพราะคุณไม่รู้จักวิธีรับมือต่างหากเขามีความชอบที่ไม่เหมือนกันแต่สมองสองก้อนนี้เหมือนกันแล้วเขาใสมากเวลาที่เด็กไม่ชอบอะไรเขาพูดเลยแต่พ่อแม่บางทีไม่ชอบกูก็ไม่พูดเพราะเสียมารยาทบางครั้งบางคราวเราก็ไม่ชอบเพื่อนร่วมงานคนเนี้ยแต่เราก็ยังแบบ เธอเธอไม่ชอบเราเหรอไม่นะเธอก็ดีนี่ผู้ใหญ่เวลาเราโตมาแล้วเราจะมีตรรกะและเหตุผลในการควบคุมคำพูดของเราเพราะเรามีเหตุและผลถูกไหมระงับอยู่แต่เด็กเขาไม่ใช่เว้ยดังนั้นเขาเป็นเขาในแบบของเขาจริงๆแต่คุณพ่อคุณแม่ดันไม่รู้วิธีรับมือกับลูกคนที่หนึ่งกับคนที่สองหรืออะไรเงี้ยคุณอ่านเกมเขาไม่ออกหรือคุณจิตวิทยาไม่ลึกพอคุณก็อ่านเขาไม่ได้พอคุณอ่านเขาไม่ได้คุณก็รับมือกับเขาไม่ถูกแค่นั้นเองคุณก็เลยดู YouTube แล้วก็บอกว่าไอ้สิ่งที่ Nicky สอนอะใช้ไม่ได้กับบ้านกูเปล่าเลยพ่อแม่หลายบ้านที่ตอนแรกไม่เรียนแล้วพอมาเปิดใจเรียนพอไปเรียนแล้วหลังจากที่มา private เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าจริงๆแล้วเด็กทุกคนมันเหมือนกันแต่เราแค่ไม่เก่งที่จะเข้าใจมันเท่านั้นเองลูกไม่เคยดื้อแค่พ่อแม่เลี้ยงไม่เป็น Nicky จะใช้คำนี้เสมอเพราะนั้นถ้าคุณมาเรียนกับ Nicky มันคือการที่ว่าคุณจะได้รู้ว่าลูกคุณจะต้องรับมือแบบเฉพาะความเป็นเขาอย่างไรมันเฉพาะบ้านแล้ว Nicky จับมือช่วยเลี้ยงไปจนน้องโตในที่นี้คือคุณเรียนแกนกลางแล้วคุณแบบได้เข้ามาคุยได้เข้ามาขัดเกลา private ให้ฟรีด้วยอีกแล้วก็ได้เข้ากลุ่มให้ปรึกษาฟรีตลอดชีพอีกคือมันตลอดชีพของน้องนะเว้ย